ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกีฬานึกว่าแข่งเรือหางยาว
ดิฉันก็นึกว่าเรือหางยาวภาคมันมากๆเลยนะคะ
ใช่ไหมฮะอืม
คนที่เป็นคนภาคกีฬานี่เขามีแข่งอะไรกันบ้างอะ
เนี่ย นี่เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะเวลามีแข่งกีฬาแข่งอะไรต่างๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอกลักษณ์ของคนภาคเนี่ยจะ
ค่ะ
เป็นเสน่ห์เลยเป็นเอกลักษณ์ด้วยกับ
ค่ะ แล้วกีฬาก็ท่าทางจะสนุกมากๆมีแปลกๆทั้งนั้นเลยชักเขย่อใช่ไหม
อืม แข่งอะไรกันบ้างไม่รู้แข่งอะไรกันบ้าง
ครับก็ก็ในวันนี้ครับเป็นกีฬาพื้นบ้านครับ
ขอไมค์หน่อย
ค่ะ
ครับ
ครับก็ในวันนี้นะครับตามคลิปนะครับเป็นกีฬาพื้นบ้านต่างๆครับผมแต่จริงๆยังมีกีฬาทั้งทั้งหมดเก้าชนิดครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็เช่นแบบหมากกระดานก็มีครับมีแบดมินตันมีโบว์ลิ่งอย่างเงี้ยครับผม
อะไรนะหมากกระดาน
หมากกระดาน
ใช่ครับ
อะไรฮะหมากกระดานเนี่ย
ลุ้นกันยังไงคะเนี่ย
เป็นไงฮะ
อันนี้ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับเพราะว่าเขาจัดแข่งกันมาก่อนวันนี้แล้วครับ
<laughs> โอเคหมากกระดานไม่ค่อย
ค่ะ
ครับผม
ได้เห็นกันนะหมากกระดานนะอืมมีอะไร
อ่า ค่ะ
ครับ
อีกครับ
ก็
หนึ่งสองแปด
อะไรคะชักเขย่อเมื่อกี้เห็นชักเขย่อแล้ว
ก็มีแบดไปแล้วชักเย่อเป็น
ชัก
ก็อะไร
กีฬาพื้น
เขยอ
เนี่ยอุ้ม
บ้านในวันนี้
อ่ะที่
อะไรเมื่อกี้
ครับผม
อุ้มอุ้มนั่นอะไรฮะอุ้มอุ้ม
เหมือนอุ้มลูกโป่งใส่น้ำอะครับ
อะไรคะ วิ่งโป่งใช่ไหมถือลูกโป่งใส่
ครับผม
อืม
น้ำร่วงมาปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ
แตกแตกแปลว่าแพ้ใช่ไหม
แพ้ใช่ไหมคะถ้าร่วงลงมา
ครับสนามใช่ครับแล้วแพ้คือแพ้เลยครับแล้วก็
แพ้เลย
ใน
อ๋อ
สนามหญ้าในวันนี้แบบเละมากครับ
ครับครับ
ดูจากสภาพเนี่ยสนุกกับตรงตรงคลุก
ก็แบบสนุกกันเลยครับ
อืม
โคลนเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะแล้วเห็นเห็นถ่ายกันจนเก็บบรรยากาศพวก unseen อะไรด้วยใช่ไหมกอง
เออ
ครับ
เชียร์ ค่ะถ่ายอะไรมาบ้างไหนฝีมือคนถ่ายขอขอมือหน่อยคนไหนคะ
ครับครับผม
ค่ะ
ครับผมก็เก็บบรรยากาศความสามัคคีอะครับพยายามที่จะสื่อความสามัคคีของชุมชนเขตบางนาทั้งหมดนะครับถึง
เป็นไงบ้าง
อืม
แม้เขาจะเป็นสำนักงานเอกชนแต่เขาก็สร้างความสามัคคีให้
อืม
ค่ะ
กันได้อะครับทั้งเต้นกำลังพอเพลงกำลังขึ้นปุ๊บก็ไม่มีคำว่าสำนักงานใดๆทั้งสิ้นเข้ามาเต้นรวมกันหมด
ค่ะ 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 ค่ะนี่เป็นตัวแทนจากบริษัทเอกชนต่างๆที่มาร่วมงานรวมทั้งก็มีท่านนี้ด้วยนะคะเป็นประธานในการพิธีการจัดการแข่งขันด้วยนะคะไปฟังท่านสักหน่อยว่าวัตถุประสงค์ครั้งนี้นะคะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ต้องการอะไรนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาสามัคคีพระโขนงบางนาซึ่งถือว่าเป็นงานเล็กๆแต่ว่าสปิริตที่ยิ่งใหญ่ไปคุยกับพลเรือตรีปิติวัฒน์วัลยเพชรนะคะ ผู้บัญชาการกองพลเรือยกพลขึ้นบกและก็ยุทธบริการกองเรือยุทธการสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้การครับ
สวัสดีครับ คุณ
สวัสดีค่ะผู้การคะ
สวัสดีครับคุณวิทูลครับคุณยาครับผมพลตรีปิติวริยเพชรครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรากำลังทำเรื่องเกี่ยวกับกีฬาสามัคคีพระโขนงบางนานะครับ
ครับ
ครับเห็นว่าจัดการแข่งขันกันมาตั้งยี่สิบเอ็ดปีแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับเอ่อ
อืม
ต่อเนื่องมา ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ
ครับ
เอ่อยกยกเว้นเอ่อปีที่แล้วเนื่องจากมีสภาวะน้ำท่วมครับ
ค่ะ
ก็เลยเว้นไปปีหนึ่งครับ
ค่ะแต่ปีนี้ก็กลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งปีนี้ในฐานะประธานในพิธีจัดงานตั้งเป้าหมายยังไงสำหรับการแข่งขันครั้งนี้คะ
การ จัดการแข่งขันสามัคคีกีฬา
ครับ
ของพระโขนงบางนาเนี่ยนะครับความตั้งต้องการความตั้งใจจริงๆก็คือเพื่อให้เกิดความสามัคคีความรักในหน่วยงานแล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์นั้นที่ดีต่อระหว่าง
อืม ครับ
ค่ะ
องค์กรกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
และทำให้สำคัญก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้พนักงานได้เตรียมตัวมีการออกกำลังกายเตรียมร่างกายให้แข็งแรงซึ่งจะทำให้
อืม
สามารถปฏิบัติงานด้านปกติได้ดีขึ้นด้วยครับแล้วก็
ค่ะ
ทำให้มี ความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรครับเวลามี เรื่องหรือว่ามีต้องการความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็รู้จักกันแล้วก็สามารถที่จะประสานงานกันได้เป็นอย่างดีครับ
ครับแล้วแล้วก็ทั้งหมดนี่เป็นบริษัทหรือว่าสำนักงานที่อยู่ในเขตบางนากับพระโขนงเลยใช่ไหมฮะตั้งอยู่ที่นี่เลยอืมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับทั้งสิบหนึ่งหน่วยงานจะอยู่ในตั้งแต่พระโขนงถึงบางนาเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับตั้งแต่โรงกลั่นบางจากไล่มาเลยใช่ไหมฮะคลังปต
ค่ะ
ใช่ครับ
ท แล้วก็ทหารเรือที่อยู่แถวนี้
ใช่ครับตั้งแต่เขตเลยนะครับเขตพระโขนงเขตบางนา
ใช่ใช่ไหมฮะอืม ครับ
ค่ะ
ของทหารเรือก็มีกรมอุตุนิยมเออของกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือแล้วก็
อืม ครับ
เอ่อกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการแล้วก็โรงเรียนพลาธิการทหารเรือครับ
อืม ครับครับแล้วแข่งอะไร
ค่ะ
นอกนั้นก็เอกชนอีกเยอะนะครับ
กันบ้างอืม
ค่ะ
เช่น
ครับ
เอ่อบางจากปิโตรเลียมนะครับแล้วก็บริษัทปตทจำกัด
อืม ฮะ
แล้วก็บริษัทอัธวิทย์รุ่งเรืองนะครับ
อืมครับ
โรงพยาบาลไทยนครินทร์
อืม
แล้วก็ศูนย์นิทรรศการและหอประชุมไบเทค
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ก็ปีทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็มากันพร้อมเพรียงเลยนะคะ
ครับซึ่งร่วมกันหมด
อืม
ใช่ครับ
แข่งขันกีฬาอะไรกันบ้างดิฉันเห็นกีฬาพื้นบ้าน ค่อนข้างเยอะ
ครับมีมีมีกีฬาทั้งหมดเก้าประเภทนะครับก็เป็นตั้งแต่ฟุตบอลเอ่อตะกร้อ วอลเลย์บอลปิงปองแล้วก็เอ่อกีฬาต่างๆครับเรามีครบ
เปตอง ใช่ไหมเปตอง
ค่ะ
ครับ
เปตองก็มี
เปตองมีหมดครับ
อืม ครับที่ชอบคือหมากกระดานนะฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
จะมี ฮะเล่นกันยังไงฮะหมากกระดานนี่คนไม่ค่อยเห็นนะโดยเฉพาะวัยรุ่นนี่ยิ่งไม่ค่อยเห็นใหญ่เลย
ครับ
ใช่ครับก็
ยังอุตส่าห์อนุรักษ์เอาไว้
ก็เป็นเป็นกีฬาโบราณนิดนึงครับและแม้กระทั่งกีฬาพื้นบ้านเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ยิ่งทำให้ทุกคนทุกคนลงมีสิทธิ์มาลงเล่นได้หมดนะครับแล้วก็ทำให้สนุกกันและเชียร์กันอย่างสนุกสนานครับ
ค่ะ ค่ะกกติกาแพ้
ครับ
ยิ่ง
ชนะไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะคะ เอาเรื่องของความสามัคคีความสนุกไว้ก่อน
เรา ถูกถูกต้องครับ
ค่ะ
เราเราเชียร์ทุกคนเลยครับถึงเวลาเชียร์นะครับ
ค่ะ
แล้วทุกเราร่วมกันเชียร์เราร่วมกันสนุกด้วยกันหมด
อืม
ค่ะ
เลยครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็
ฮะ
ครับแล้วหลังจากพอกีฬาพอปิดเรียบร้อยเราก็จะจัดงานเลี้ยงกันแล้วก็เอ่อมีการแสดงมีการเอาเอ่อมอบถ้วยรางวัลต่างๆเลยครับทุกคนก็สนุกครับแล้วก็
ค่ะ
มาร่วมงานกันเฮฮากันออกมาเต้นรำออกมาดิ้นเอ่อลีลาเต้นเต้นกันสนุกสนานครับ
ค่ะ
ครับครับ
โดยที่ว่าไม่ใช่ว่าหน่วยใครหน่วยมันนะครับทุกคนก็มารวมกันหมดเลยครับ
อืมฮะ
ครับแต่พออย่างที่เห็นแล้วเราจะเกิดความประทับใจว่าเขามี การสานสัมพันธ์ที่ดีครับมีความสนิทสนมกัน
ครับ
เมื่อสนิทสนมกันถึงเวลาแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องงานหรือว่ามี
อืม
ข้อสงสัยที่เกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องขอการสนับสนุนหรือขอความรู้ต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีพรรคพวกมีเพื่อนแล้วครับ
ฮะ
ค่ะ
โดย
ทุกอย่างก็จะสะดวกในการทำงานครับ
ครับครับโดยเฉพาะกีฬาพื้นบ้านมันก็เหมือนกับว่าเราช่วยกันอนุรักษ์ของที่เป็นชุมชนเอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะแล้ว
อืมแม่อยากรู้จังมีอะไรบ้างไม่รู้นะกีฬาพื้นบ้านเนี่ย
เห็นบอกว่าในภาวะ นั่นน่ะสิคะ ค่ะ เห็นบอกว่าภาวะแบบนี้ด้วยก็ต้องการความสามัคคีกันโดยทุกๆชุมชนด้วยเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นๆ
<laughs> ครับ ครับ
ปีหน้าจะมีการจัดการแข่งขันอีกไหมคะผู้การคะ
อ่า
มีครับปีหน้าโรงเรียนพลาธิการทหารเรือจะเป็นเจ้าภาพครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถึงเวลาการใครเป็นเจ้าภาพก็จริงตาก็ตามนะครับก็คือเป็นแม่งานแต่ว่าทุกหน่วยเราก็ช่วยกันครับ
ค่ะ
ครับ
มีมีอะไรเราก็มาประชุมกันและช่วยกันรวมทั้งแม้กระทั่งการจัดงานเลี้ยงเราทุกหน่วยก็ลงขันกันเพื่อจะเอ่อให้ให้ไม่เป็นภาระกับเจ้าภาพโดยตรงครับ
ครับ ครับแต่เปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสลับกันไปครับผลัดเปลี่ยนครับ
ผลัดกันเป็นไปครับ แล้วถ้ามีคนสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็น ชุมชนด้วย ไปแข่งด้วยเนี่ยจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างไหมฮะ มีบริมีบริษัทใหม่ๆเยอะแยะนะแถวนี้อืม
ก็ตรงนี้เดี๋ยวเออถ้ามีมีหน่วยไหนหรือว่าบริษัทไหนอะไรที่
ครับ
ต้องการเข้ามาเราก็จะเอ่อประชุมกันนะครับประชุม
ครับ
ค่ะ
กันทั้งสิบหนึ่งหน่วยงานนะครับเพื่อ
อืม
เอ่อในที่ประชุมพิจารณาครับใช่ครับ
พิจารณาเพิ่มเติม ครับครับ
ค่ะแต่ยินดีเลยใช่
ว่าว่า
อืม
เหมาะสมหรือไม่แต่เรายินดีนะครับยินดี
ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเราต้องการพัฒนาพันธมิตรและก็ต้องการ
ค่ะ
อืม
เพื่อนเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับแต่แถวนี้เมื่อเมื่อก่อนนี่อาจจะมีไม่กี่แห่งนะฮะอาจจะมีแค่
อืม
สิบแห่งนี่ก็ว่าเยอะแล้วแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าที่เนี่ยเจริญมากทีเดียว
ครับ
เอ่อ
ค่ะ
ใช่ครับ
ห้างใหญ่ๆนี่มีใหญ่กว่าสนามบินก็มีฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เราทางเรายินดีครับยินดีเพราะว่าเราต้องการเพื่อนครับแล้วก็เรา
อืม ครับ ครับ
เอ่อคบกันโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกันครับ
ค่ะ
อืม
แต่นี่ถือว่าเป็นการ
เพียงแต่ ช่วยกันทำงานเท่านั้นครับ
ครับ
เป็นการสร้างเครือข่ายเชื่อมความสัมพันธ์
ครับ
ครับของบางนากับพระโขนงอันนี้เป็น
ไปในตัวด้วยเลย
ใช่ครับ
บางนากับพระโขนงเลยอืม
ค่ะ
ใช่ครับตั้งแต่บางนาถึงพระโขนงเลยครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับแล้วเรายินดีนะครับถ้าเกิดว่ามีทางที่ไหนไม่ว่าหน่วยงานหรือบริษัทใดนะครับ
มีมี ครับ
ต้องการที่จะมาร่วมกันเพื่อจะได้มีเพื่อนมากขึ้นนะครับถึงเวลาการติดต่อประสานงานและการให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยเออเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเราก็ยินดีที่จะรับมาเป็นหน่วยงานเพิ่มเติมครับ
อืม ครับ ครับโดยเฉพาะ
เราต้องการมีเพื่อนมากขึ้นครับ
ครับโดยเฉพาะที่กองเรือของท่านที่ผมได้เข้าไปนี่ถ้าไปกันตอนสักห้าหกโมงเย็นนี่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ครับผม ครับสวยงามครับพื้นพื้น
ใช่ไหมครับ เห็นบอกว่าสวยงามมากเลย
ใช่ครับแม้กระทั่งที่ห้องทำงานถึงเวลาเช้าๆก็จะเห็นเรือสินค้าเรือต่างๆวิ่งผ่านตลอดเวลาครับ
อืม ครับ
นั่งนั่งแล้ว
ค่ะ
สบายตาสบายใจครับ
อืม ครับวันไหนพวกเราชาวบางนาจะยกพลขึ้นบกที่กองบัญชาการของท่านบ้าง
ครับผม ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
ความยินดี
ขอไปบุก
เลยครับ
ครับ
ในพื้นที่ท่านบ้างนะคะ
ครับ
ครับเราเราเราก็มีเราก็มีทางสโมสรแล้วก็มีอาคารที่จะมาสามารถ
ครับ อืม ครับ
เอ่อให้การสนับสนุนจัดเลี้ยงอะไรได้นะครับ
อืม ครับผมว่าคนอืม
ซึ่งมีวิวแล้วก็อาการอาหารอร่อยครับ
ครับคนบางนาไม่ค่อยได้เห็นหรอกว่ามุมหนึ่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอีกมุมหนึ่งคือบางกระเจ้าซึ่งเป็นปอดของคนกรุงเทพ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับครับผม
ปอดกรุงเทพอยู่ที่นั่น
ครับและตอน
เดี๋ยวพาไปดูวันหลัง
ครับ
เย็นๆสวยงามมากครับ
ค่ะ
ครับ
วิว
ค่ะ
ครับวิวทิวทัศน์สวยงามครับ
ครับสักวันคนชุมชนคนบางนาจะไปทำความรู้จักกับกองเรือยกพลขึ้นบก
ครับก็
<laughs> ของท่าน
ครับผมยินดีครับครับผม
นะครับ มีเรือใหม่มาด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
ครับขณะนี้มีทางกองเรือยกพลขึ้นบกเรามีเรือหลวงอ่างทองครับ
ครับ
เป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่แบบ
ค่ะ
อืม
อู่ลอยครับแต่ว่าเอ่อเรือใหญ่ครับเราก็เลยต้องจอดที่ลงเอ่อสัตหีบครับ
ครับ ที่สัตหีบอ่า
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้ครับ
ค่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยว
ครับ
ครับผม
ไปเยี่ยมชมแน่นอนนะคะ
ครับ
ยินดีครับผม
ขอบคุณผู้การปิตินะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นเป็นเสียงของพลเรือตรีปิติวัลยะเพชรนะคะผู้บัญชาการกองเรือ
เพชรฮะ
ยกพลขึ้นบกแล้วก็ยุทธบริการกองเรือยุทธการนะเจ้าภาพประธานในพิธีจัดการแข่งขันกีฬาสามัคคีพระโขนงบางนาแล้วก็นี่ฝีมือของน้องๆที่ไปถ่ายภาพมาให้ดูนะคะ
ครับ อืม ครับ เดี๋ยวเรายังจะคุยกันต่อนะฮะจะดูว่าเอ๊ะถ้าเยาวชนมองเห็นผู้ใหญ่หรือบริษัทต่างๆร่วมมือสามัคคีกันอย่างนี้แล้วเขาคิดยังไง
เดี๋ยวคุยกันต่อเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อน ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ
ครับ